มลภาวะในปัจจุบันมีมากกว่าที่คุณคิด ทั้งสิ่งแปลกปลอมที่ปนเปื้อนในอาหาร สารห้ามใช้ในเครื่องสำอาง เชื้อโรคและโรคติดต่อต่างๆ ความปลอดภัยด้านสุขภาพเป็นสิ่งที่ต้องตระหนัก เพราะทุกอย่างรอบตัวสามารถส่งผลต่อสุขภาพได้ทั้งสิ้น กรมวิทยาศาสตร์การแพทย์เป็นห้องปฏิบัติการอ้างอิงของกระทรวงสาธารณสุขและประเทศที่ได้รับการยอมรับในระดับนานาชาติ มีหน่วยงานส่วนกลางและศูนย์วิทยาศาสตร์การแพทย์ สิบห้า แห่งกระจายอยู่ทุกภูมิภาค มีภารกิจสำคัญเบื้องหลังการดูแลสุขภาพประชาชนและพัฒนาประเทศดังนี้ ดูแลตรวจสอบคุณภาพความปลอดภัยและตรวจวิเคราะห์ผลิตภัณฑ์สุขภาพ ทั้งด้านอาหาร ยา ยาเสพติด เครื่องสำอาง วัตถุอันตรายที่ใช้ทางสาธารณสุข สมุนไพร ชีววัตถุ วัคซีน เพื่อคุ้มครองผู้บริโภคให้ได้รับความปลอดภัยในการใช้ผลิตภัณฑ์สุขภาพ ทดสอบรังสีและคุณภาพของเครื่องมือแพทย์ สนับสนุนให้บุคลากรทางการแพทย์ได้ใช้เครื่องมือที่มีมาตรฐาน มีบริการสอบเทียบเครื่องวัดแอลกอฮอล์ในเลือด โดยวิธีเป่าลมหายใจแก่เจ้าหน้าที่ตำรวจ เพื่อนำผลการวัดไปใช้เป็นหลักฐานในการดำเนินคดี สนับสนุนการป้องกันและควบคุมโรค โดยการตรวจชันสูตร หาสาเหตุโรค และเฝ้าระวังสายพันธุ์ การกลายพันธุ์ เพื่อประเมินความเสี่ยง เตรียมความพร้อมในการรับมือ ส่งต่อให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ดำเนินการป้องกันและควบคุมโรค พร้อมทั้งแจ้งเตือนภัยสุขภาพให้แก่ประชาชน วิจัย พัฒนาและต่อยอดองค์ความรู้ นวัตกรรมด้านวิทยาศาสตร์การแพทย์และสาธารณสุข อาทิ วิจัยและพัฒนาด้านผลิตภัณฑ์การแพทย์ขั้นสูง เพื่อการวินิจฉัย ป้องกันโรค และการรักษาเฉพาะบุคคล พัฒนาการตรวจทางพันธุศาสตร์ และจีโนมิกส์ทางการแพทย์ รองรับการแพทย์แม่นยำ พัฒนาเทคโนโลยีชุดตรวจ สำหรับตรวจวินิจฉัย คุ้มครองผู้บริโภค เพื่อให้หน่วยงานหรือประชาชนสามารถตรวจสอบได้ ผลิตสารมาตรฐาน ตำรามาตรฐานยาสมุนไพรไทย เพื่อใช้อ้างอิงในการตรวจวิเคราะห์ พัฒนาผลิตภัณฑ์สมุนไพรต้นแบบ เพื่อส่งเสริมการใช้ทรัพยากรในประเทศ และเป็นแนวทางให้ผู้ประกอบการ หรือหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนำไปผลิต สร้างรายได้ ส่งเสริมเศรษฐกิจของประเทศ พัฒนาคุณภาพและกระบวนการผลิตผลิตภัณฑ์ชุมชน แก่ผู้ประกอบการ โอท็อป เอส เอ็ม อี ด้านอาหาร เครื่องสำอางสมุนไพร ให้มีคุณภาพปลอดภัยและได้มาตรฐาน พัฒนาศักยภาพอาสาสมัครสาธารณสุข ให้เป็นอสมวิทยาศาสตร์การแพทย์ชุมชน หรืออสมนักวิทย์ เพื่อร่วมขับเคลื่อนสนับสนุนงานเฝ้าระวังป้องกัน และส่งเสริมสุขภาพ สื่อสารแจ้งเตือนภัยด้วยความรู้และเทคโนโลยีด้านวิทยาศาสตร์การแพทย์ จัดตั้งศูนย์แจ้งเตือนภัยเฝ้าระวัง และรับเรื่องร้องเรียนผลิตภัณฑ์สุขภาพอาหาร ยา และเครื่องสำอางในชุมชน กระจายอยู่ในทุกเขตสุขภาพ มีศูนย์ฝึกอบรมเพื่อความเป็นเลิศทางวิทยาศาสตร์การแพทย์สำหรับผู้ประกอบการ นักวิจัย นักศึกษา เข้ามาฝึกอบรม และฝึกปฏิบัติงานในห้องปฏิบัติการชีวนิรภัย ระดับ สอง และระดับ สาม มี One Stop Service ให้บริการแบบออนไลน์ ผ่านระบบ iLab Plus เพิ่มความสะดวกให้ผู้รับบริการ ในด้านการตรวจรับรองคุณภาพห้องปฏิบัติการ กรมวิทยาศาสตร์การแพทย์ มีสำนักมาตรฐานห้องปฏิบัติการ ทำหน้าที่เป็นหน่วยรับรองความสามารถห้องปฏิบัติการ หรือ Accreditation Body ของประเทศไทย ด้านห้องปฏิบัติการทางการแพทย์ และสาธารณสุข ทั้งมาตรฐานสากล และมาตรฐานระดับประเทศ เพื่อสนับสนุนการส่งออกสินค้า ทำให้ได้รับความเชื่อถือจากประเทศคู่ค้า เพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขัน นำรายได้เข้าประเทศ และประชาชนสามารถเข้าถึงบริการของห้องปฏิบัติการคุณภาพได้อย่างทั่วถึง และเท่าเทียมกัน สนับสนุนการวินิจฉัย รักษา ควบคุม และป้องกันโรคได้อย่างทันท่วงที รวมทั้งการเป็นหน่วยตรวจสอบ และขึ้นทะเบียน National โอ อี ซี ดี จี แอล พี Compliance Monitoring Authority หรือเรียกย่อๆว่า ซี เอ็ม เอ ซึ่งเป็นหน่วยงานแห่งเดียวของประเทศไทยที่ได้รับมอบหมายให้ทำหน้าที่ตรวจสอบและขึ้นทะเบียนหน่วยงานที่มีการดำเนินการทดสอบความปลอดภัยสารเคมีที่มีอยู่ในผลิตภัณฑ์กลุ่มต่างๆ โดยผลการตรวจสอบและการขึ้นทะเบียนนั้น จะทำให้เกิดการยอมรับข้อมูลการทดสอบความปลอดภัยของสารเคมีจากหน่วยงานกำกับกฎหมาย และประเทศสมาชิกใน โอ อี ซี ดี ด้วย นอกจากนี้กรมวิทยาศาสตร์การแพทย์ยังมีการประกันคุณภาพห้องปฏิบัติการทางการแพทย์และสาธารณสุข โดยมีหน่วยบริการทดสอบความชำนาญ ยี่สิบสอง หน่วย ทั้งส่วนกลางและภูมิภาค ให้บริการแผนทดสอบความชำนาญมากกว่า หนึ่งร้อยยี่สิบ แผน สร้างความมั่นใจแก่ผู้นำผลการทดสอบความชำนาญห้องปฏิบัติการให้มีความถูกต้อง แม่นยำ เช่นการติดตาม การรักษาผู้ป่วยอย่างแม่นยำ เป็นหน่วยงานที่กำกับบังคับใช้กฎหมายว่าด้วยเชื้อโรคและพิษจากสัตว์ เพื่อให้เกิดความปลอดภัย และป้องกันอันตรายต่อสาธารณชนที่เกิดจากการใช้เชื้อโรคหรือพิษจากสัตว์ ผู้ที่ประสงค์จะดำเนินการผลิต นำเข้า ส่งออก ขาย นำผ่าน หรือมีไว้ในครอบครองเชื้อโรค หรือพิษจากสัตว์ ต้องได้รับหนังสือรับรองการแจ้ง หรือใบอนุญาตจากกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์รวมทั้งเป็นหน่วยงานที่รับจดแจ้งและออกใบอนุญาตผู้ครอบครองและใช้งาน หรือใช้เครื่องเอ็กซเรย์วินิจฉัยทางการแพทย์ เพื่อให้เกิดความปลอดภัย และป้องกันอันตรายจากผลกระทบทางรังสี ต่อประชาชนและสิ่งแวดล้อม กรมวิทยาศาสตร์การแพทย์ มุ่งมั่น ยกระดับคุณภาพระบบบริการสุขภาพ สู่มาตรฐานสากล เพื่อส่งมอบบริการและผลผลิตที่ดี สนับสนุนประชาชนสุขภาพดี เจ้าหน้าที่มีความสุข ระบบสุขภาพยั่งยืน